โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ARMYMINEGOD กับเกม Dream League Soccer 2022 นะครับ วันนี้เราจะมีคิวทำศึกกับเซาท์แฮมป์ตันนะ ซึ่งอยู่อันดับ 16 ของตารางนะครับ ท้ายตารางเลย โดยเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยจะมาในแผน 4-1-2-1-2 ครับผม เอาแล้วครับผม วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เจ้าบ้านเชลซีครับผม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ 11 ตัวจริงครับผม ฝั่งเชลซีนะ นี่ก็เป็น 11 ตัวจริงของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เซาท์แฮมป์ตันจะได้เคลียร์ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับผม เดเจมโป ส่งมาติดดิบาร่า ไปเสียฟาวครับผม เวอร์จิลฟันได้ เล่นสั้นมาที่อาโน ให้มากุนโดกัน กันยกเข้ามาตรงนี้วินิซิอุสจูเนียร์ ยุสไม่ได้ครับโดนบิดมา ไซซูเคลียร์มาก่อนอาโนเก็บแถวสองครับโอบาเมยอง ออกมาด้านข้างกุนโดกันแต่นี้มากุนโดกันเห็นแล้วเปิดมาตรงนี้ครับวินิซิอุสจูเนียร์โมงครับผมสวยงามครับ เชลซีขึ้นนำแล้วครับผม1-0ครับ ต้องชมกุนโดกันนะครับแต่หลบมาได้ครับลูกนี้ โหมงลูกนี้ก็จบ ครับ ไปแตะหลบคายวอลเกอร์ปีเตอร์มาได้ครับ มาวัดเผา เชือดำ เรดมันโดนยาร์ดปั๊มมาได้ ยาร์ดยกมาลูกนี้สุดถึงหรือเปล่าครับไม่ได้ครับลึกเกินไปแต่ยังไปจิ้มมาได้ครับแต่เก็บมันไม่ได้ครับผมพี่อาร์มสองโทยโค้ดปั๊มมา โอบาเมยองรอเพื่อนแล้วยกไปมิซุดครับ มิซุดยิงลูกนี้2-0เลยครับผม เชลซีทิ้งห่างไปแล้วครับ จากลูกยิงของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผม ต้องชมโทนี่โค้ชนะครับจังหวะนี้ ไปขยันเล่นมาจิ้มบอลได้แล้วก็ส่งให้โอบายกให้ วินิซิอุสลูกนี้ก็หมดจดเลยครับ น้ำหนักพอดีเป๊ะ มาครับอดัมวาดเพลาอดัมยกออกมาทางขวา ไม่ได้ครับ ทำบอลเสียไปเอง บอลทุ่มฝั่งเชลซีครับอัลบ้าทุ่มมาคูลิบารี ให้มาฟันได้ ให้อาโน โนออกมาที่กุลกันเห็นเพื่อนแล้วลองยกมาลูกนี้ครับ ไม่ได้ครับผมโดนซาลิซูไป จิ้มมาได้ครับ โนเกมาวิสุทส่งมาโอบามยองแต่ว่าเหมือนจะมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับโอบามยอง ชัดเจนครับผมกลับมาช้าเกินครับล้ำหน้าไปครับผม แมคคาที่ โยนยามาลูกนี้ โมริอาร์ต อยู่ที่เดียสบอลตอนนี้เดียสเราคึงหาเพื่อนอยู่คืนมาแล้วบ้ายกมาวิสุทธ์มองมาไม่ได้ครับ เราไม่รู้ อาร์มซองโดนโค้ชแต่ยังเก็บไว้ได้ครับ อาร์มซองมาแล้วผม แต่บางนี้อาดัม โดนยัดจิ้มมาได้ เดี๋ยวเวลาเคลียร์ยาววางยาวมาตรงนี้ครับ เก็บได้ป่ะวิสุทธ์ไม่ได้ครับซาริซู โยเมโต โรเมอู วอร์ดเพา มาที่เดเจโป โค้ชจิ้มมาได้ครับ บอลที่ดิอาซ ยกตรงนี้มันยกช้าไปครับผมแล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับผมเชลซียังนำอยู่ครับ2-2ครึ่งหลังครับเชลซีได้เป็นฝ่ายเขี่ยบุกจากขวาไปซ้ายครับผมดิอาซ ยกมาลูกนี้มีซุดได้หรือเปล่าครับมันแต่ว่าจะลึกเกินไปครับแมคคาที่ออกมาเก็บไว้ได้ แมคคาที่ โยนมาฝั่งซ้ายซาลิซู ซาซูให้มา เดเจนโปโรเมอู ยกข้ามฟากมาครับ เรดเมา ส่งคืนมาริโอเมโต วอดเพาข้ามฟากไปอีกทีหนึ่งฝั่งซ้าย แต่ยังโดนกุลกันดักบอลไม่ได้ กุลกันยกมาสุดเหมือนช้าไปครับผม ต้องไปตามเก็บมาครับแทงยาวลูกนี้โอบายองถึงหรือเปล่าไม่ได้ครับไซซูเข้ามาบังไว้ก่อน เมาส่งติดครับ โอบายองไปกระแทกลูกนี้ก็เสียฟาวไปครับผม ซาลิซูโยนมาลูกนี้ ดิเวลามงไม่ได้วิสุทโอบายอง ไม่ได้ครับไซซูเข้ามาจิ้มไว้บังบอลไว้ครับฮอกเกอร์วิเตอร์โดนโอบายองดักบอลไว้ วินิซิอุส ออกมาทางซ้ายหลุยส์ดิอาซ ยกมาตรงนี้ไม่ตรงครับผม แม็กคาที่ออกมาเก็บไว้ ที่โยนยาวมาตรงนี้คุณโดกันมงไม่ได้โอบายอง ไม่ได้ครับไซซูเข้ามาบังบอลไว้ แล้วไปบังเอาคืนมาได้ครับโอบายองคืนมานี้เข้ากลางมาที่วิสุทหลบมาหนึ่ง ไม่ได้ครับเรนมอร์เขี่ยวไปก่อนเลย บอลทุ่มครับผมอาราบ้า ยกมาลูกนี้โอมายองไม่ตรงกรอบครับ ต้องเคลียร์ไปก่อนเลยนะ ลูกเตะมุมมาที่ดิอาซอนุให้ดิอาซยกมาลูกนี้วิสุทโมงลูกนี้ก็โดนเคลียร์ไปได้ครับ แถว2จังหวะ2เก็บได้ป่ะอาราบ้าดิอาซ ลองรอเพื่อนอยู่ครับอาราบ้ายกยามาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ ไอ้ขาที่ออกมาเก็บไว้ มาขวาครับโยเมนโต เข้ามาอัมซองจับบอลลั่นครับผมวิสุทไปจิ้มไม่ได้ ยังแก้สถานการณ์ได้ครับโรเมโอ อยู่ลากมานี้ออกมาทางขวาครับ โยเมนโต คืนกันมาโรเมโอแล้ววิสุทไปกระแทกเสียฟาวครับผม ทดเวลา1 นาทีครับ ครึ่งหลัง ลิโอเมโต แทงยาวมาลูกนี้ อาบ้ามาเก็บไว้ได้ครับ แล้วหมดจบเกมไปเลยครับผม หมดเวลาแล้วครับ เชลซีเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับ2-0นะ Man of the Match จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากวินิซิอุสจูเนียร์ยิงไป 2 ลูกครับวันนี้ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ